สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิกกี้สตอรี่ค่ะ ไปครับ พี่น็อตพาไปหนักเบารอบเย็นนะครับเลิกเรียนมานะครับเอ้ยวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะหลงวันหลงวัน ไปน้องลายจะไปด้วยไหม ฮะไปด้วยไหมคะ อ๋อวันนี้ไปด้วยเหรอลูก จะไปด้วยหรืออยู่นี่ ไปหนักเบารอบเย็นนะคะ พี่น็อตพาไปนะคะวันนี้พี่พิมพ์ยังไม่เลิกงานค่ะ เอ้ามาด้วยเหรอลูก โอ้โหอ้วนตุ๊บเลยดูท้องน้อง ไปหาน็อตเดี๋ยวหลบรถนะ โอ้โห ไปลูกไป ไปไล่ไป ไปเลยไปหาที่เลย หาที่หนูเลย ไปเดินเล่นเลยน้องลายวิ่งเล่นเลยลูก โอ้พาพี่น็อตวิ่งเหรอพี่นิก วิ่งเลยวิ่งเลยเต็มที่เลย เต็มที่เลยค่ะ ไปพาน้องไปทางนู้นไปทางนี้มีน้องหมานะคะ พี่นิกเขาเห็นน้องหมานะคะ FC นู้นน้องหมาอยู่ตรงนู้น ไปลูกไปทางนู้นไป ไป หนักเบาเรียบร้อยนะคะ FC ไป เรียบร้อยแล้วครับกลับบ้านกันครับป้าน้องลายลูกไป กลับบ้านกันครับเด็กๆไปลูกไป ถึงบ้านแล้วนะคะ FC ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ไป เห็นแมวอีกแล้วเห็นน้องเหมียวนะคะนู่นน่ะ ไปไปไปไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไป ไปไป ไปเข้าบ้านเข้าบ้านไปน้องลายเข้าบ้านลูกไป ถึงบ้านแล้วนะคะเอาถอดเชือกให้น้อง ได้ยินเสียงใครมาอ๋อพี่น็อตเปิดอันนั้นให้พี่ฟิล์มหน่อยครับ เห็นพี่ฟิล์มนะคะได้ยินเสียงพี่ฟิล์มยืนรอเลยนะคะเนี่ย มาลูกมาน็อตจับพี่นิกไว้ดิลูก อยากเล่นลูกบอลกับพี่น็อตเหรอ ว้าวกระโดดแย่งเลยเหรอลูก <laughs> ใครมาใครมาใครมาครับ ใครมาครับ สวัสดีค่ะพี่ฟิล์ม สวัสดีค่ะ โอ้ อุ้ยอุ้ยพี่มาถึงก็ให้พี่หยอกเลยเนาะ ดูน้องลายนั่ง พี่มาถึงก็ให้พี่หยอกเลยเนาะ โอ้ให้พี่เกาให้เหรอลูก พี่มาเข้าแบบ <laughs> เอ้า ทำเป็นไม่สนทำเป็นไม่สน ทำเป็นไม่สน ว้าว ว้าว อ่ะอ่ะจัดการเร็วๆว้าว
ไหนมา
<laughs>
ไหน
ให้น้องเล่นหน่อยครับ
ไปแล้ว
<laughs> โอ้ระวังระวังระวังอุ้ยล้มล้มเลย
แล้ว มาแล้ว
เอายังไงเนี่ย ไปได้
เอามาแล้ว เอามาแล้วเอานี่มา
อ้าวอ้าว
เอาไม่เล่นแล้ว
แค่นี้เองอะไร ตอนนี้หนูไม่คึกเลยครับ เอานี่มาเอานี่มา เอานี่มา เอานี่มา
ไก่อยู่ตรงนี้
ไหนเอามานี่ เดี๋ยวอะไรติดจมูกลูกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอะไรติดจมูกครับ
น้องลายก็เดินตามแต่พี่น็อตเนาะน้องลายนะ
เอา
เหนื่อยแล้วเหรอ
เอา เอา มันใช่แล้วมันใช่แล้ว
เล่นไก่โอ๊กแล้วนะคะ เอ้า <laughs> จะเล่นอะไรดี เอาหวงหวงหวง ผมหวงครับ
ไก่จ้าพี่ชวัดไก่จ้าพี่ชวัด
ไปไหนทำไมไม่ไปเล่นของเล่นของเล่นหนูอยู่ไหนลูก ฮะ ของเล่นหนูอยู่ไหน
มามาฟิล์มเกาให้มามานี่มา โอ้ยนอน
<laughs> ดูค่ะ ดูค่ะ FC
เอาแล้วทีนี้
นอนทั้งสองเลยให้พี่ลูบให้ให้พี่เกาให้ <laughs> หนูก็เอาขาเกี่ยวเลยเนาะ
อะไรลูก จับหนูด้วย
ไม่ยอมนะคะ ถ้าพี่ฟิล์มลูบตัวใดตัวหนึ่งอีกตัวนี้ต้องให้ลูบด้วยนะคะ น่ารักจริงๆเลยเนาะพี่นิกเนาะ น้องลายก็น่ารักจังเลย ดูท่านอนลูก สบายเหรอลูกเปิดพัดลมเย็นๆด้วยนะลูกเนาะ
ขยับมาลูกขยับมานี่มา จะเกาหนูแหละเกาหนูด้วย